นิทานโบราณคดีเรื่องที่ 13 ต่อ เมื่อพวกนักเรียนสี่คนกลับลงเรือแล้ว ต่างคนต่างล้างปืนตามเคย ปืนของนักเรียนคนหนึ่งยังมีสปันตันอยู่ในลำกล้องนัดหนึ่ง เจ้าของสำคัญว่าได้เอาออกหมดแล้ว ทำปืนลั่นถูกขาเพื่อนนักเรียนอีกคนหนึ่งใกล้ๆ ลูกปรายเข้าไปจมเนื้ออยู่ในขาทั้งหมด พอเรือไปถึง ฉันรู้ก็ตกใจจะหาหมอรักษา พระประสิทธิ์วิทยา (ศ.เทศแพทย์ หมอสำหรับตัวฉันเป็นหมอที่มีชื่อเสียงก็รักษาได้แต่ทางยาไม่ได้หัดรักษาบาดเจ็บ สืบถามหาหมออื่นก็ได้ความว่าทั้งเมืองอุตรดิตถ์ไม่มีใครจะรักษาได้ เขาบอกว่าหมอรักษาบาดเจ็บได้มีแต่หมอมิชชันนารีอเมริกันอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ฉันต้องให้จัดเรือลำหนึ่งมีคนแจวสองผลัดรีบพาคนเจ็บล่องจากเมืองอุตรดิตถ์แจวลงมาตลอดคืนจึงถึงหมอ แต่เดชะบุญหมอรักษาหายได้ไม่เป็นอันตราย เหตุครั้งนั้นทำให้ฉันเห็นประจักษ์ใจว่า คนตามหัวเมืองที่ตายด้วยบาดเจ็บเพราะไม่มีหมอรู้จักรักษาเห็นจะมีมาก จำจะต้องให้มีหมอหลวงสำหรับรักษาบาดเจ็บขึ้นตามหัวเมือง ถึงคราวประชุมเทศาภิบาลฉันจึงเสนอความเห็นต่อที่ประชุมว่า แพทย์ประจำเมืองต่อไปควรต้องให้รู้จักรักษาบาดเจ็บด้วยทั้งนั้น แต่จะให้เป็นเช่นนั้นโดยเร็วไม่ได้เพราะหมอไทยที่รู้วิชาผ่าตัดรักษาบาดเจ็บยังมีน้อย และหมอยาที่เป็นตำแหน่งแพทย์ประจำเมืองทำการดีอยู่ จะไล่ออกก็ไม่ควรจึงเห็นควรจะกำหนดแต่อย่างหนึ่งว่าผู้จะเป็นแพทย์ประจำเมืองต่อไปต้องรู้จักวิชาผ่าตัดผ่าด้วย เช่นแพทย์ประกาศนียบัตรของโรงเรียนแพทย์ในกรมพยาบาลจึงจะเป็นได้ ในที่ประชุมเทศาภิบาลเห็นชอบด้วยลงมติดังว่านั้น แต่นั้นมากระทรวงมหาดไทยก็หาหมอประกาศนียบัตรที่เรียนตลอดหลักสูตรในโรงเรียนแพทย์มาตั้งเป็นแพทย์ประจำเมือง เป็นเหตุให้พวกหมอประกาศนียบัตรที่ต้องหากินด้วยการอื่น กลับหาตำแหน่งในราชการได้โดยวิชาหมอ มีคนสมัครเรียนวิชาแพทย์มากขึ้น เลยเป็นปัจจัยให้โรงเรียนแพทย์กลับรุ่งเรืองดังกล่าวมาแล้ว ได้เล่ามาแล้วว่าการปลูกฝีดาษในเมืองไทยเดิมใช้พันธุ์หนองส่งมาแต่อเมริกาถึงเมืองไทยปีละครั้งหนึ่ง ต่อมาใช้พันธุ์หนองส่งมาแต่ยุโรป2 เดือนก็มาถึงครั้งหนึ่ง ถึงกระนั้นพันธุ์หนองที่ได้มาจากยุโรปก็มักเสียกลางทางใช้ได้แต่คราวละสักครึ่งหนึ่ง จึงต้องเอาหนองคนที่ปลูกฝีขึ้นงามปลูกกันต่อไป ต่อมารัชกาลที่ 5 นั้น ฝรั่งเศสมาตั้งสาขาปาสตูรสถาน ทำหนองปลูกฝีดาษและเซรุ่มโรคอื่นๆขึ้นที่เมืองไซ่ง่อน เมืองไทยก็ซื้อพันธุ์หนองปลูกฝี มาแต่เมืองไซ่ง่อน เพราะอาจจะส่งมาได้ภายใน 15 วัน หนองก็ไม่เสียในกลางทาง แต่ได้พันหนองก็ยังไม่พอใช้ ที่โรงพยาบาลยังเลือกวิธีปลูกต่อกันไม่ได้ กระทรวงมหาดไทยอยากจะทำพันหนองปลูกฝีในเมืองไทยเอง หมออดัมสันภายหลังได้เป็นพระบำบัดสรรพโรคแพทย์ในมิชชันนารีอเมริกันรับจะทำ จึงให้ตั้งที่ทำหนองปลูกฝีขึ้น ณ สำนักงานของหมออดัมสันที่สีกั๊กถนนเจริญกรุงเมื่อราว พ.ศ. 2444 ทำได้ แต่พันหนองยังไม่สู้ดีเหมือนอย่างที่ส่งมาจากต่างประเทศและยังได้น้อยไม่พอใช้ เพราะที่ทำการคับแคบนัก ถึง พ.ศ. 2445 กระทรวงมหาดไทยได้หมอมาโนช ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ชำนาญการทำหนองฝีดาษเข้ามารับราชการ จึงให้ย้ายที่ทำพันหนองปลูกฝีออกไปตั้งที่เมืองนครปฐม เมื่อ พ.ศ. 2446 เมื่อหมอมาโนชเป็นผู้จัดการแต่นั้นก็ทำพันหนองปลูกฝีดาษในเมืองไทยได้พอต้องการและดีเสมอหนองที่ทำในต่างประเทศ ไม่ต้องซื้อหามาจากที่อื่นและไม่ต้องปลูกฝีต่อกันดังแต่ก่อน การปลูกฝีก็แพร่หลายไปตามหัวเมือง ด้วยจ่ายพันหนองออกไปให้แพทย์ประจำเมืองเป็นพนักงานปลูกฝีด้วย ถึงรัชกาลที่ 6 เมื่อ พ.ศ. 2455 เกิดโรคฝีดาษชุกชุม คล้ายกับเป็นโรคระบาดในสมัยนั้น การบำรุงอนามัยได้โอนจากกระทรวงธรรมการไปเป็นหน้าที่กระทรวงปกครองท้องที่ คือกระทรวงนครบาลบำรุงอนามัยในมณฑลกรุงเทพ กระทรวงมหาดไทยจะทำบำรุงอนามัยตามหัวเมืองมณฑลอื่นๆ กรมพยาบาลคงเป็นแต่จัดการโรงเรียนแพทย์กับโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นที่ฝึกสอนนักเรียนแพทย์ เป็นเช่นนั้นมาแต่ในรัชกาลที่ 5 เมื่อเกิดโรคฝีดาษชุกชุมขึ้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงดำรัสสั่งให้เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยกับเสนาบดีกระทรวงนครบาลปรึกษาการจัดการป้องกันโรคระบาดด้วยปลูกฝีชาวเมืองให้มากเท่าที่จะทำได้ ถ้าหากจะต้องใช้เงินเกินกว่าที่มีอยู่จะทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเงินส่วนพระองค์ช่วยจนพอแก่การมิให้ติดขัด เมื่อปรึกษาถึงวิธีที่จะจัดการปลูกฝีตามรับสั่ง กระทรวงนครบาลเห็นว่าจะต้องตั้งข้อบังคับให้พลเมืองที่ยังไม่ออกฝีดาษปลูกฝีทุกคน แล้วประกาศเรียกพลเมืองมาปลูกฝีตามข้อบังคับนั้น กระทรวงมหาดไทยเห็นว่าการตั้งข้อบังคับพลเมืองนั้นจำต้องกำหนดโทษผู้ขัดขืน แม้นอย่างต่ำเพียงปรับไหมก็เป็นความเดือดร้อนจะทำให้คนเกิดความหวาดหวั่นเสียแต่แรก ก็การปลูกฝีนั้นที่จริงเป็นการช่วยชีวิตของผู้ที่ให้มาปลูกฝีนั่นเอง ซ้ำพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดให้หมอหลวงออกไปปลูกฝีให้เป็นทาน ก็เป็นบุญของราษฎร มีแต่เป็นคุณแก่ราษฎรอย่างเดียว ข้อสำคัญอยู่ที่จะต้องทำอย่างไรให้ราษฎรรู้ความจริง ก็จะพากันมาปลูกฝีด้วยความยินดีหากต้องบังคับปรับไหมให้เดือดร้อน หาต้องบังคับปรับไหมให้เดือดร้อนไม่กระทรวงนครบาลไม่เห็นชอบด้วยคงเห็นอยู่ว่าถ้าไม่ตั้งข้อบังคับ การปลูกฝีก็ไม่สำเร็จฉันตอบ ว่าโดยฉันเห็นพ้องกับกระทรวงนครบาล กระทรวงมหาดไทยก็ไม่สามารถจะจัดการได้ตามความคิดอย่างนั้น เพราะภูมิลำเนาของราษฎรตามหัวเมืองอยู่กระจัดกระจาย ราษฎรชาวหัวเมืองความรู้น้อยกว่าชาวกรุงเทพ ถ้ามีประกาศคาดโทษก็เห็นจะพากันตื่น ตำรวจภูธรตามหัวเมืองก็ไม่มากพอจะไปเที่ยวตรวจตราราษฎรตามบ้านช่องได้ทั่วถึง เหมือนพวกกองตระเวนของกระทรวงนครบาลในกรุงเทพ เพราะฉะนั้นกระทรวง ต่างทำหน้าที่เห็นว่า จะทำได้ในท้องที่ของตนดีกว่า เอาแต่ให้สำเร็จตามพระราชประสงค์ในเป็นประมาณก็ตกลงกันอย่างนั้น กระทรวงนครบาลจะจัดการอย่างไรฉันไม่ได้เอาใจใส่สืบสวน แต่จะเล่ากระบวนการที่กระทรวงมหาดไทยจัดครั้งนั้นคือ 1. แต่งประกาศพิมพ์เป็นใบปลิว ความว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบว่าเกิดโรคฝีดาษขึ้นชุกชุม ทรงพระวิตกเกรงว่าราษฎรจะพากันล้มตาย ทรงพระราชดำริว่าโรคฝีดาษนั้นอาจป้องกันได้ด้วยการปลูกฝี ถ้าใครปลูกแล้วก็หาออกฝีดาษไม่ แต่การปลูกฝียังไม่แพร่หลาย ออกไปถึงหัวเมืองคนจึงออกฝีดาษล้มตายกันมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดให้หมอหลวงออกมาปลูกฝีพระราชทานแก่ราษฎรมิให้ล้มตายด้วยโรคฝีดาษ หมอหลวงไปถึงที่ไหนก็ให้ราษฎรไปปลูกฝีเถิดจะได้ป้องกันอันตรายมิให้เกิดแก่ตน 2. แล้วจัดพนักงานปลูกฝีเป็นสี่พวกให้แยกกันไปปลูกฝีตามหัวเมืองมณฑลที่เกิดโรคฝีดาษชุกชุมในเวลานั้น คือมณฑลนครชัยศรีพวกหนึ่ง มณฑลราชบุรีพวกหนึ่ง มณฑลปราจีนพวกหนึ่ง มณฑลนครราชสีมาพวกหนึ่ง มณฑลอื่นที่ฝีดาษไม่ชุกชุม แพทย์ประจำเมืองก็คงปลูกฝีอยู่อย่างปกติ 3. วิธีไปปลูกฝีนั้นให้ปลูกทีละอำเภอเป็นลำดับไป เมื่อพนักงานปลูกฝีไปถึงอำเภอไหน ให้กรมการอำเภอเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมาชี้แจงและแจกประกาศใบปลิวให้เอาไปประกาศแก่ราษฎร และปิดไว้ตามวัดอันเป็นที่ประชุมชน และให้ปรึกษากันกะที่ที่จะไปปลูกฝีตามตำบลในอำเภอนั้นกี่แห่ง แล้วกำหนดวันว่าจะไปปลูกฝีที่ตำบลไหนวันไหนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปนัดราษฎร เมื่อถึงวันนัดพนักงานไปตั้งทำการที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลนั้น กำนันผู้ใหญ่บ้านพาราษฎรมาให้ปลูกฝี เมื่อปลูกตำบลหนึ่งแล้วก็ย้ายไปปลูกอีกตำบลหนึ่งอื่น อำเภออื่นและจังหวัดอื่นๆต่อไปโดยทำนองเดียวกันทุกพวก เมื่อผู้ปลูกฝีปลูกแล้วให้มีสารวัตรตามไปภายหลังราว7 วัน ไปตรวจการที่พวกปลูกฝีได้ทำไว้ว่าปลูกฝีได้มากหรือขึ้นดีหรืออย่างไร และพวกชาวบ้านสรรเสริญหรือติเตียนอย่างไรด้วยมีสัญญาแก่พวกพนักงานที่ไปปลูกฝีว่า เมื่อทำการเสร็จแล้วจะให้รางวัลตามลำดับเป็นชั้นกัน โดยความดีที่ได้ทำคือจำนวนคนที่ได้ปลูกฝีอย่างหนึ่ง ส่วนคนที่ปลูกฝีขึ้นงามอย่างหนึ่ง ได้รับความชมเชยของชาวบ้านอย่างหนึ่งผสมกันเป็นคะแนนตัดสิน การปลูกฝีเป็นการพิเศษครั้งนั้นเป็นการสะดวกดีทั้งสี่ทางมีปรากฏในรายงานประชุมเทศาภิบาลพ.ศ. 2456 ว่าจำนวนคนที่ได้ปลูกฝีถึง 78,786 คน ทำได้โดยไม่ต้องตั้งข้อบังคับปรับไหมอย่างไร ทำเซรุ่มแก้พิษหมาบ้า เรื่องนี้มีกรณีเกิดขึ้นในครัวเรือนของตัวฉันเองเป็นมูลเหตุในรัชกาลที่ 6 เมื่อพ.ศ. 2455 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จออกไปประทับอยู่ที่พระราชวังวังจันทร์ ณ พระปฐมเจดีย์ ฉันยังเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยตามเสด็จไปอยู่ที่เรือนบังกะโลที่พักของฉันตามเคย วันหนึ่งเวลาบ่ายพวกลูกเด็กๆลงไปเล่นกันอยู่ที่สนามหญ้าหน้าเรือน มีหมาบ้าตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาในบ้าน พวกเด็กพากันวิ่งหนีแต่ลูกหญิงบรรลุสิริสาร เรียกกันว่าหญิงเผาหกล้มถูกหมาบ้ากัดเอาที่ขาเป็นรอยเขี้ยว2 แผล ตัวเองไม่รู้สึกเจ็บปวดเท่าใด แต่พวกผู้ใหญ่ตกใจ ฉันก็สั่งให้เที่ยวสืบหาหมอที่ชำนาญการรักษาพิษหมาบ้า แต่ในเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงทราบตรัสแนะนำให้ฉันส่งไปรักษาณสถานปาสเตอร์ที่เมืองไซ่ง่อน ฉันเห็นชอบด้วยพระราชดำริ แต่ให้ สืบถึงเรือที่จะรับไปได้ว่าเรือเพิ่งออกไปเสียเมื่อวันก่อน จะต้องรอคอยเรืออีก15 วันจึงจะได้ไป ก็ต้องให้หมอซึ่งหามาได้คนหนึ่งรักษาตามวิธีไทยกินยาทายารักษาไม่กี่วันแผลก็หายตัวเด็กก็สบายแจ่มใสเหมือนแต่ก่อน จนเชื่อกันว่าหมอคนนั้นสามารถรักษาหายแล้วเมื่อกลับมาอยู่ในกรุงเทพก็เป็นปกติดีมาสัก3 เดือน จนเกือบลืมเรื่องที่เธอถูกหมาบ้ากัดอยู่มาวันหนึ่งหญิงเผาตื่นนอนขึ้น เช้าตัวร้อนก็สำคัญว่าเป็นไข้ให้กินยาตามเคยจะมีอาการแปลกอย่างหนึ่งในเวลาเมื่อเธอรับถ้วยยาหรือถ้วยน้ำ จะกินมือสั่นทั้งสองข้างต่อเมื่อวางถ้วยแล้วมือจึงหายสั่นอาการเช่นนั้นทั้งตัวฉันและใครๆที่อยู่ด้วยไม่มีใครเคยเห็น แต่ก็ยังไม่ตกใจด้วยอาการอย่างอื่นไม่ผิดกับไข้สามัญ ครั้นสายเข้าเวลาจะกินยาหรือกินน้ำมือยิ่งสั่นหนักขึ้นจนถึงตัวสั่น ฉันก็แปลกใจจึงให้รับหมอบัวซึ่งภายหลังได้เป็นพระยาอัศวินอำนวยเวชมาดู พอหมอบัวได้เห็นอาการก็น่าเสียเรียกฉัน ไปนั่งด้วยกันให้ห่างคนอื่นแล้วบอกว่าเป็นโรคกลัวน้ำ ด้วยพิษหมาบ้า ไม่มีทางที่จะรักษาให้หายเสียแล้ว ฉันได้ฟังยังไม่อยากเชื่อ ด้วยเวลานั้นอาการคนไข้ทรุดลงเพียงต้องลงนอนยังพูดจาได้ แต่อาการที่ฉันไม่เคยเห็นเป็นกิริยาโรคกลัวน้ำตรงกับตำราฝรั่งอย่างหมอบัวว่า ก็จนใจ ฉันบอกผู้อื่นเพียงว่าเป็นโรคเกิดจากพิษหมาบ้ากัด มิได้ให้ใครรู้ว่าจะไม่รอด เพราะเกรงจะเกิดโศกสารพาให้คนไข้ใจเสียเพิ่มทุกขเวทนาหนักขึ้น แต่อาการโรคทรุดเร็ว พอถึงเวลาดึกค่ำวันนั้น หญิงเผาก็สิ้นชีพเจ็บอยู่ไม่ถึง24 ชั่วโมง แต่ไม่มีอาการเช่นเคยได้ยินเขาเล่ากันว่าคนจะตายด้วยพิษหมาบ้ามักร้องเป็นเสียงเห่าหอนหรือน้ำลายฟูมปากอย่างหนึ่งอย่างใด